รอบนี้สามชารอบหน้ารำวงชะมงเท่งมงด้วยวงลูกทุ่งไทย
ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ โอ้ จะยังไงไหวนะครับเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> เอาก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณน้าสุเทพนะและก็น้องเอิญนะครับ ที่สวนของคุณลุงสุเทพ แห่งอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่ได้กรุณาส่งเอาผลสดอินทผลัมสายพันธุ์เด็ด ของสวนท่าน ผมเห็นแล้วผมก็ตะลึง ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ นั่นแหละครับ คือเป็นสายพันธุ์ที่ทาง คุณน้าสุเทพ ค่ายหนองสวง แห่งอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เอาเขาส่งมาถึงแล้วนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นมากๆ ได้เห็นท่านผู้ชม อะไรมันจะลูกใหญ่ปานนี้ท่านผู้ชมครับ เอาเปิดกล่องเลยเนี่ย ส่งมาให้แล้ว ผมเปิดไว้แล้ว เนี่ย ท่านผู้ชมครับ ดูสิครับ ลูกอะไรมันจะใหญ่ปานนี้ท่านผู้ชม โอ้โห ใหญ่มากๆท่านผู้ชม จะเอาอะไรมาวัดเนี่ย ตลับมงตลับเมตรเหรอ โอ้โห สุดใหญ่จริงๆนะผู้ชมครับ คือไอ้ต้นสายพันธุ์ของผมแน่นะผู้ชม <laughs> ต้นพันธุ์ของผมแน่ เพราะว่าคุณน้าเขาสั่งซื้อกับผมไปตั้งแต่ สมัย ยังไม่ได้ตรวจ DNA นู่นท่านผู้ชม แกะให้ท่านเห็นเลยเนี่ยเห็นกับตา ให้ได้เห็นกับตากันเลย ดูสิท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ลูกมันใหญ่อะไรปานนี้ โอ้โห ลูกใหญ่จริงๆท่านผู้ชม นี่ ท่านผู้ชมครับ ไอ้ต้นพันธุ์ของผมแน่ท่านผู้ชม แต่ว่าวิธีการทำให้ใหญ่ขนาดนี้ผมจนปัญญา สายพันธุ์ของเราใช่ แต่ให้ใหญ่ขนาดนี้ผมจนปัญญา ท่านต้องสอบถามทางคุณน้าสุเทพ นะแล้วท่านที่จะสั่งซื้อผลสดอินทผลัมนี่บรรดาที่ใครที่เคยพูดอวดว่าใหญ่สุดใหญ่ อลังการขนาดไหนเนี่ยท่านผู้ชม มาเจอสายพันธุ์เด็ดเนี่ยตอนนี้ทางคุณน้าสุเทพ นะต้นพันธุ์จากของผมนี่แหละนะครับแล้วก็คุณน้าสุเทพขออนุญาตตั้งชื่อใหม่เพื่อเป็นสิริมงคลกับสวนนะเอาเลยน้าสุเทพด้วยความยินดี ชื่อ อะไรล่ะ ชื่ออะไรนะ เพชรน้ำอ้อย ชื่อเพชรน้ำอ้อย นะครับเพชรน้ำอ้อยจากสวนของคุณน้าสุเทพเต็มจอเลยนะผู้ชม <laughs> ดูสิ เต็มจอเลยโอ้โห นี่ต้นพันธุ์จากกระผมไปนี่แหละจากมือผมไปนี่แหละตอนนั้นคุณน้าสุเทพเนี่ยซื้อไปในราคาต้นละ300 บาทนะผู้ชม300 บาท คุณน้าซื้อไป10 ต้นสั่งซื้อไป10 ต้นแล้วคุณน้ามือดีนะ ได้ตัวผู้ ได้ตัวเมียไป6 ต้นมั้ง ตัวเมีย4 ต้นแล้วก็ออกผลมาเป็นอย่างนี้นะผู้ชม ที่สำคัญคือ สายพันธุ์เขาขนาดนี้ลูกใหญ่ขนาดนี้นะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ คือเรื่องของเรื่องเดี๋ยว ผมไปเอา อุปกรณ์วัด เครื่องมือวัดมาวัดก่อนแป๊บเดียวท่านผู้ชมขออนุญาตแป๊บเดียว เอาละท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ เครื่องมือวัดมาแล้วอุปกรณ์วัดมาถึงแล้วนี่ นะครับวัดขนาดดูสิอ้วนเท่าไหร่ โอ้โห โอ้โหพระเจ้าพระคุณเอ้ย ดูสิท่านผู้ชม โอ้โหพระเจ้าพระคุณเอ้ย อะไรจะขนาดนี้ เห็นไหมเนี่ย ผมต้องวัดด้านนี้ ต้องวัดด้านนี้เพื่อจะให้เห็น อ้วนเท่าไหร่ นี่ อ้วนเท่าไหร่ นี่ท่านผู้ชมเห็นนะ ขนาดความอ้วนนี่ อ้วนเขาเนี่ย เกือบ4 เซนติเมตรอ่ะท่านผู้ชมขนาดความอ้วนอ่ะ อ้วนเกือบ4 เซนติเมตรท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่เกือบ4 เซนติเมตรนะครับ ความอ้วนอ่ะโอ้โห ความยาวล่ะนี่ความยาว โอ้โห ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ท่านผู้ชมครับใครที่นี่ ผมไปในงาน <laughs> ชิมอินทผลัมสายพันธุ์ไทยมาเนี่ย ไม่มีพันธุ์ไหนใหญ่เท่านี้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้กล้าเกทับได้เลยท่านผู้ชมดูสิ นี่ ความยาว ดูความยาวเขานี่ ชิดความยาวเท่าไหร่5 เซนติเมตรท่านผู้ชม ดูสิ ความยาวละ5 เซนติเมตรเลยโอ้โหใหญ่มากๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสายพันธุ์อินทผลัม ต้นพันธุ์จากสวนวังยางการเกษตรไปนะท่านผู้ชมนะ จากนี้ไปเลยท่านผู้ชม ทำดีกว่าผมเยอะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดมากๆครับท่านผู้ชมครับสุดยอดสุดยอด ที่สุดของที่สุดแล้วน้าสุเทพครับ น้าทำเป็นที่สุดของที่สุดแล้วนี่ก็ใหญ่นี่นะครับนี่เขาส่งมาให้นี่2 สายพันธุ์นะท่านผู้ชมนะ เขาส่งมาให้นี่2 สายพันธุ์ นะครับมี มีเพชรน้ำอ้อยสายพันธุ์หนึ่งละนะครับเพชรน้ำอ้อยน่าจะเป็นนี่ น่าจะเป็นนี่ นะใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ ออกมาผสมนี่จากการผสมนะท่านผู้ชมนะ จากการที่น้าเขาผสมใช้สายพันธุ์พ่อสายพันธุ์ดีของผมนี่แหละ ผสมแต่วิธีการกระบวนการกรรมวิธีอะไรยังไงนั้น ขอให้เป็นเทคนิควิธีการเฉพาะของคุณน้าสุเทพเขาไป นะครับนะของคุณน้าสุเทพเขาไปเราก็เรียนท่านว่าอย่างนั้นนี่คือสายพันธุ์ใหม่ นะเป็นสายพันธุ์ใหม่ของ สวนลุงสุเทพแห่งอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ จะขออนุญาต ผ่าให้ดู นี่ โหเสียงจริงๆต้องกัดเนาะถึงจะได้ยินได้ฟังได้ยินเสียงกรอบ ได้แต่เบื้องต้นขออนุญาตผ่าให้ดูเนื้อก่อน ให้ดูความฉ่ำของเนื้อก่อนนี่ท่านผู้ชม โอ้โหเนื้อแน่นเนื้อแน่น เนื้อเขาแน่นนะครับ เนื้อเขาแน่นเลยท่านผู้ชมนี่เนื้อแน่น โอ้เห็นความฉ่ำเลยเนื้อแน่นเลยเจ๋วเลย เยี่ยม นี่ฮะ โอ้โหสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์เด็ดอินทผลัมจาก สายพันธุ์จาก เราไป นี่ โอ้ยใหญ่ แล้วท่านที่จะสั่งซื้อตอนนี้สั่งซื้อที่สวนของ น้าสุเทพนะครับผลสดนี่สั่งซื้อที่นู่นนะครับใหญ่ครับ <laughs> ใหญ่ที่นู่นใหญ่ครับใหญ่เป้งเลยนะครับใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับสั่งซื้อที่นู่นด่วนเลยนะครับ กลับผมไม่มีนะฮะของผมทำสู้ไม่ได้ครับ <laughs> ของผมทำสู้น้าสุเทพไม่ได้ครับน้าสุเทพทำลูกใหญ่กว่าเยอะครับท่านผู้ชมครับ ท่านสั่งซื้อผลสดที่นู่นนะฮะแต่ต้นพันธุ์สั่งซื้อที่ผมได้เพราะว่าต้นพันธุ์ใหญ่เนี่ยใหญ่แล้วนะครับท่านเอาไปปลูกอีกไม่นานและก็ถามสูตรของคุณน้าสุเทพเลย ว่าทำยังไงให้มันใหญ่ขนาดนี้ซึ่งไอ้นี่เป็นผลมาจากการเลี้ยงดูแล้วล่ะครับท่านผู้ชมการดูแลการเลี้ยงดูการปรนนิบัติพัดวีนะเนี่ย นะครับให้เห็นเลยนะท่านผู้ชมนะผ่า เฮ้ยทำไมมีดผมเฉือนเวลาผ่าไปแล้วมันเบี่ยงๆไม่ตรงนะ นี่ท่านผู้ชม ผ่าเลย โอ้โห ขนาดผ่าอุ้ย มันได้อย่างนี้สิท่านผู้ชมเนื้อหนาๆใหญ่ๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ท่านจะสั่งซื้อผลสดนะครับสำหรับลูกใหญ่นี้สั่งที่น้าสุเทพตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้นะท่านผู้ชมนะด่วนเลยนะเดี๋ยวหมดนะครับเดี๋ยวหมดนะครับท่านช้าหมดนะฮะ ช้าไม่ได้นะครับหมดนะครับ นี่ช้าละหมดนะฮะรีบสั่งเลยนะครับ นี่ฮะลูกใหญ่ขนาดนี้นะครับส่วนรสชาติเดี๋ยวผมชิม โอ้โหสายพันธุ์เขา เอ้ยได้ต้นพันธุ์เราไปแต่ทำดีกว่าเรา ได้ต้นพันธุ์เราไปแต่ทางคุณน้าสุเทพทำดีกว่าเราเยอะ ปรนิบัติพัดวีนะครับอันนี้สายพันธุ์ใหม่ของน้าสุเทพเขาชิมหน่อยชิมหน่อยนี่น้าเขาพัฒนาขึ้น น้าเขาพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมานะครับเพชรน้ำอ้อยเพชรน้ำอ้อย นะครับเพชรน้ำอ้อยจากสวนของลุงสุเทพอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้ชม ฟังเสียง <laughs> กรอบมากๆเลย เสียงกรอบเลย อุ้ยความหวาน หวานละมุนละท่านผู้ชมครับ หวานละมุนเลย ส่วนเมล็ดผมไม่ห่วง เพราะว่าผมเพาะต้น ตัวเมียเรียบร้อยแล้ว ต้นใหญ่เลย ท่านเอาไปปลูกเนี่ย นะปีกว่าออกลูกแน่นอน นะครับ รสชาติ กรอบ เนื้อกรอบละมุนท่านผู้ชม เนื้อกรอบละมุนไม่แข็งกระด้าง หวานสดชื่น หวานฉ่ำสดชื่นเลยท่านผู้ชม เนื้อหนา เนื้อหนาและก็แน่นไม่กลวง เนื้อสัมผัสได้เลย เนี่ย แล้วเมล็ดนี่ แยกไว้ นะฮะท่านผู้ชม นั่นคือ เพชรน้ำอ้อย แห่งสวน ของ ลุงสุเทพอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนนี่ <laughs> โอ้โห นี่สายพันธุ์ต้นสายพันธุ์มาจากสวนวังยางการเกษตรนี่แหละนั่นก็ใช่เหมือนกัน นะครับแต่ผมบอกกับคุณน้าสุเทพไปแล้วว่าน้า ผมให้ต้นพันธุ์ตัวผู้ไป เพื่อให้น้าไปพัฒนาสายพันธุ์นะน้านะคือผมคุยผมฟังแต่แรกแล้วน้าเขาเป็นคนที่มีความรักมีความใส่ใจมีความมุ่งมั่น ในการทำในการพัฒนาอย่างมาก นะครับผมก็เลยเรียนน้าไปว่าน้าต้นตัวผู้นั้นน่ะคือสายพันธุ์ดีนะน้านะ น้าเอาพัฒนาเถอะนะครับพัฒนาขึ้นมาสายพันธุ์ดีๆเด็ดๆขึ้นมา เราจะได้มีของดีทั่วทั้งประเทศของเรา เป็นสินค้าขึ้นชื่อของประเทศเราเพื่อที่จะเป็นเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศนี้ขนาดนี้ท่านผู้ชม ต่างประเทศเขาไม่มีนะ ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ ผลสดหวานกรอบอร่อยเนี่ยอ่ะหวานกรอบอร่อยไหมกัดเลย โอ้โห เสียง ลูกใหญ่มากๆนะผู้ชมครับเนี่ย ลูกใหญ่เนื้อหนา เนื้อแน่นไม่กลวงแล้วความฉ่ำท่านดูความฉ่ำเถอะ รอยฟันผมนะผู้ชม ดูความฉ่ำเนาะ อรรถรสการกิน ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อย่าได้ห่วงอย่าได้กังวล โปรดอย่าห่วงฉัน <laughs> ไม่มีใครห่วงอะไรหรอกนะ เรื่องของเรื่องอย่างนี้ท่านผู้ชมที่เคารพรัก มีหลายท่านหลายคนเนี่ยนะ บอกว่าไอ้สั่งต้นสายพันธุ์อินทผลัมแดงอ้วนใหญ่ไปแล้ว มันหวานกรอบ ตามที่ว่าเนี่ยนะ ดังนั้นจะขออนุญาตขุด ต้นอินทผลัมสายพันธุ์ฝาดๆที่อยู่ในสวนทิ้งให้หมดเลย ผมบอกว่าหยุด <laughs> หยุด กรุณาอย่าขุดทิ้ง หากว่ามีผลผลิตแล้วเนี่ย เอามาทำไวน์ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ผมเรียนทุกท่านว่า ตอนนี้ เขาเรียกว่าผู้ชำนาญ ผมให้เขาเป็นผู้ชำนาญคุณตาลแห่งสรัญญาคาเฟ่ เขาสามารถที่จะนะต่อยอดคือเอาเป็นว่าแม่ยายของเขาเนี่ยเดิมที อยู่ในจังหวัดอะไรอะจังหวัดพิจิตรหรือยังไงนี่แหละนะครับนะ ภรรยาเขาจังหวัดนั้น แล้วพื้นฐานก็คือ ต้มเหล้า <laughs> บางคนบอกว่าเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> เขาถนัดเรื่องนี้ นะเรื่องสุราพื้นบ้าน นะครับ แม่ยายเขาถนัดเรื่องของสุราพื้นบ้าน คราวนี้ลูกเขยนี่ไม่ธรรมดา ลูกเขยมาต่อยอดครับ มาต่อยอดจากสุราพื้นบ้าน วันดีคืนดีก็เอาสับปะรดมาหมัก วันดีคืนดีก็เอาส้มโอมาหมัก วันดีคืนดีก็เอามะพร้าวมาหมัก ทำให้เป็นไวน์ โอ้โห รสชาติดีติดใจสิครับ ปัญหาคือในเรื่องของวัตถุดิบไม่เพียงพอ บัดนี้ ในเรื่องของอินทผลัมเนี่ยนะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ สำหรับอินทผลัมของพี่น้องของกระผมที่ไม่ได้เอาสายพันธุ์ของกระผมไปหรอกก่อนหน้านู้นเนี่ยนะ ได้เอาสายพันธุ์ไปปลูกบอกว่าโอ้โหมันฝาดลูกมันไม่สวยอะไรประมาณนี้ผมแล้วผมถามว่าออกลูกเยอะไหมเยอะเลยเต็มเลย ผมก็เลยบอกว่าการุณาอย่าตัดทิ้งครับ เดี๋ยว มาหมักไวน์กัน ท่านผู้ชมทางนุ่นบอกว่าเฮ้ยมันได้ด้วยเหรอเอา เรามีผู้เชี่ยวชาญอยู่เรามีผู้ชำนาญอยู่ นะครับบัดนี้เขาหมักได้แล้วครับ เขาหมักไวน์ ไปชิมมาแล้วท่านผู้ชม กระผมกับนายชาญชูวงศ์ไปชิมมาแล้ว โอ้ย <laughs> สดชื่น อร่อยท่านผู้ชม รสชาติได้ ดีกรีเหมาะเหมาะ ว้า มันสดชื่นลุ่มยังเลยและกลิ่นอินทผลัมนี่ออกมาเตะจมูกแล้วชุยเลยโอ้โห ได้เลยท่านผู้ชม ฉะนั้น กระผมอันไหนที่ติดฝาด ผมส่งเข้าหมักไวน์ทั้งหมด ส่งหมักไวน์ทั้งหมด ส่วนท่าน ที่หากว่ามี ผลที่มันบอกไม่อร่อยอ่ะแต่มันหวานอ่ะ นะแต่มีฝาดเยอะอะไรประมาณนี้ท่านครับเอามาหมักไวน์กัน เดี๋ยวมาเรียนรู้การหมักไวน์กับผู้เชี่ยวชาญ เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบ คงจะแจ้งโดยด่วนแหละนะแจ้งโดยด่วน สอนวิธีการหมักไวน์เลยเพราะว่าตอนนี้ผลผลิตเริ่มออกมาแล้ว ส่วนท่านที่จะไม่เป็นธุระในเรื่องของการเอาส่งมาให้ คุณตาลเขาหมักเลยอะไรยังไงโอ้โหมันจะได้แจ๋วเลยนะเอาเลยท่านผู้ชม เรามาหมักไวน์กันเอาอินทผลัมมาหมักไวน์กันอร่อยมากรสชาติดีโอ้โหแจ๋วเลยท่านผู้ชมเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ นี่จานนึงนี่ได้หลายขวดนะครับ <laughs> บอกก่อนนะครับ จานนึงได้หลายขวดนะครับผมได้หลายขวดได้หลายขวด นะแล้วก็จะได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ขึ้นมาได้เอาท่านผู้ชมครับเอาไปหมักไวน์อันนี้เดี๋ยวผมก็จัดการ ไม่กินสดแล้วติดฝาดนิดๆเอาไปหมักไวน์สายพันธุ์พวกนี้นะและก็จะไม่ตัดทิ้งด้วย เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้เพื่อให้ได้ผลผลิตท่านผู้ชมครับ จะว่าไปแล้วในส่วนของผลสดเนี่ยท่านก็สั่งซื้อกันไปนะครับสั่งซื้อไปเลยนะราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยท่านก็ว่ากันไปเถอะตามแต่เห็นความเหมาะสมนะความเหมาะสมในการที่จะจัดจำหน่ายขายกันไปนะ ในส่วนของต้นพันธุ์นะผมเตรียมไว้รองรับท่าน อยู่ไม่มากนะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะท่านผู้ชมนะก็เพื่อเป็นการแบ่งปันนำเอาความเจริญรุ่งเรืองไปถึงมือท่านทุกท่านทุกคนนะครับ ปลูกได้ทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยปลูกได้หมดเลยออกดอกออกผลเหมือนกันหมดนะครับอยู่ที่การดูแลเป็นอย่างดีนะเอาตอนนี้ต้นพันธุ์ แดงอ้วนใหญ่ของเราเนี่ยมันมีอยู่2ไซส์2ขนาดกันนะท่านผู้ชมนะ ไซส์ที่1นี่อยู่ในถุงใหญ่เนี่ยผมเอามากระจายขยาย เอามาขยาย ใส่ถุงใหญ่ปรากฏว่าต้นเขาก็ใหญ่ตามถุงเลย <laughs> <laughs> ต้นก็ใหญ่ตามถุงเลยท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ต้นสวยๆอวบๆงามๆส่งตรวจ DNA เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพอส่งตรวจ DNA เป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ผลเป็นต้นตัวเมียนะครับแต่เรียนท่านว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมครับสายพันธุ์นี้เนี่ย ให้ตัวเมียน้อยกว่าตัวผู้เยอะมาก นะตัวเมียได้น้อย นะครับไม่ถึง 40% ท่านผู้ชมที่รักครับ ตัวเมีย ได้ไม่ถึง 40% เรียนท่านไปอย่างนั้นนะครับนี่ตอนนี้ไซส์นี้ขนาดนี้ราคานี้ นะครับนี่คือราคา 2,000 บาทพร้อมส่งนะท่านผู้ชม นะครับในถุงใหญ่ในถุงใหญ่ต้นใหญ่ตรงนี้อวบๆใหญ่ๆต้นจะเข้า2 ปีแล้วเนี่ยนะครับจะเข้า2 ปีกันแล้วใหญ่กันขนาดนี้นะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ เอาไปปลูกอีกผมว่าปีกว่านะอย่างช้าปีกว่าออกลูก ปีกว่าออกลูกนะครับไซส์นี้ขนาดนี้ปีกว่าออกลูกท่านเอาไปปลูกง่ายๆเลยฉีกถุงลงเลย เนี่ยต้นนี้ไซส์นี้ท่านผู้ชมครับ ใส่ถุงกันใหญ่ๆใส่ถุงกันใหญ่ๆต้นก็เลยใหญ่ <laughs> ได้อาหารดีได้อาหารดีต้นใหญ่ขนาดนี้นะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับไซส์นี้ในราคา 2,000 บาทจัดการให้ส่งให้ถึงท่านนะ ไซส์นี้ 2,000 บาทนะท่านผู้ชมนะ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่อ้วนอวบเลยดูโคนดูโคนนี่ปึกปึกนี่ ตัวเมียท่านผู้ชมครับตัวเมียนะตัวเมียจัดส่งในลังใหญ่ไปนะครับ จัดส่งในลังใหญ่ไปเนี่ย สายพันธุ์สีแดงหวานเจี๊ยบเลยท่านผู้ชมครับหวานเจี๊ยบเลยไม่มีฝาดเลยลูกค้ายืนยันเลยฮะ ท่านที่สั่งซื้อ ผลสดจากทางสวนของคุณน้าสุเทพบ้างท่านอื่นๆบ้างที่ นำสายพันธุ์จากกระผมไปเนี่ยยืนยันกันมานะยืนยันกันมาเลยว่าโอ้โห มันหวานเจี๊ยบเลยไม่มีฝาดเลยวิเชียรนั่นแหละครับเป็นอย่างนั้น สายพันธุ์นี้เป็นอย่างนั้นพัฒนาขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม พัฒนาเข้ากับสภาพดินฟ้าอากาศของบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยดังนั้น รับรองได้เลยว่าท่านผู้ชมของดีของดีเป็นแน่เป็นแท้ถึงมือท่านนะครับสำหรับไซส์นี้เนี่ย 2,000 บาทท่านผู้ชมไซส์นี้ 2,000 บาทพร้อมส่งเลยนะครับ ไซส์นี้ 2,000 บาทพร้อมส่งนะอยู่ในถุงใหญ่ใส่ลังใหญ่ส่งให้ถึงท่านไปนะนี่ไซส์นี้ราคานี้ไซส์นี้ราคานี้ สั่งกันด่วน <laughs> สั่งกันด่วนเดี๋ยวของจะหมดก่อนของมีไม่เยอะของมีไม่เยอะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวหมดแล้วผมก็จะได้รายงานให้กับทุกท่านได้รับทราบกันว่าหมดแล้วนะครับไซส์นี้ครับเดี๋ยวเรียนท่านไปนะท่านผู้ชมอ้าวกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้อุดหนุนกันมาดูแลกันมานะครับท่านผู้ชม เอาตามนี้ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ <laughs> จัดให้ท่านเป็น2ไซส์2ขนาดไปนะไซส์เล็กลงมา 1,500 บาทจัดกันไปตามนี้นะครับจำนวนไม่เยอะจำนวนไม่เยอะสั่งกันเข้ามาส่วนไซส์ใหญ่นี่ส่งยากลำบากหน่อยแต่ก็ส่งถึงมือท่านได้เลยนะครับ จะใกล้จะไกลส่งมือท่านได้เลย ไม่มีปัญหาใดๆนะ ราคา 2,000 บาทรวมค่าส่งอยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ท่านไม่ต้องเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ ส่วนบางท่านบางคนสั่งตัวเมียไป อยากได้ตัวผู้ผมก็จัดการให้ท่านดูแลกันไปนะครับ ถ้าไม่หนักหนาสาหัสจนเกินไปก็ให้กันฟรีกันไป แต่ถ้าหากว่าจะต้องขอความกรุณาดูแลวิเชียรด้วยความเมตตาสักนิดนึงช่วยค่าส่งกันนี้ก็ค่อยว่ากันค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอาตามนี้ท่านผู้ชมที่รักครับ ขอบพระคุณนะครับ เราจะอยู่ด้วยกันดูแลกันไปตามนี้ ทำสายพันธุ์ดีๆอินทผลัมให้อยู่ทั่วทุกสารทิศของประเทศไทยนำเงินตราจากต่างประเทศเข้าประเทศไทยของเรา สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศของเราต่อไปท่านผู้ชมครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ